ประวัติมุนซังมิน นักแสดงชาวเกาหลีใต้ มุนซังมินเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน ปีคริสตศักราช สองพัน หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มุนซังมินเป็นผู้ชายที่มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เขาเป็นนักแสดงในสังกัดแวซัมเอนเตอร์เทนเมนต์ ด้านประวัติการศึกษา มุนซังมินศึกษาที่มหาวิทยาลัยซองกยุงวัน ในสาขาการแสดงและศิลปะ และเขาก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ มุนซังมินเข้าสู่วงการบันเทิงในปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นเขามีอายุเพียงแค่ สิบแปด ปี เข้าสู่วงการด้วยการเดินแบบ จากนั้นในปี สองพันสิบเก้า ก็เริ่มมีผลงานในรายการ เรียลิตี้โชว์ Real High Romance Season สอง และเริ่มมีผลงานการแสดงเรื่องแรก นั่นก็คือเว็บดราม่า Four Reasons Why I Hate Christmas ปี สองพันยี่สิบ เริ่มมีผลงานละครโทรทัศน์ จากซีรีส์เรื่อง The Color of Our Time และเรื่อง Mermaid Prince The Beginning ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้ร่วมแสดงในซีรีส์เรื่อง My Name ที่มีฮันโซฮีและอันโบฮยอนเป็นนักแสดงนำ และในปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีผลงานซีรีส์ Duty After School และ The Queen's Umbrella ใต้ร่มราชินี เรื่องนี้น่าติดตามและเรตติ้งดีมากๆ ชมได้ที่ Netflix นะคะ นั่นก็เป็นผลงานและประวัติโดยย่อของมุนซังมิน นักแสดงชาวเกาหลีใต้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม และฝากติดตามผลงานของมุนซังมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ